ยาเร่งฮาก
อันก็เว้าไปทั่วเด้อีอันนี้
เอาใจให้ข่อยไปซื้อหยังสนะ
ก็ยาเร่งฮาก
กะฮากติล่ะนี่ บ่าวเหย้ากินกะฮาก อีนางมันกินกับผัวมันกะฮาก
หญ้าผักหญ้าหญ้านี่ก็รกแล้วรกอีกรกยามใดก็ขึ้นยามนั้นแหม จั่งใดจั่งมาขึ้นบ่อยู่บ่เซาแท้ ต้นอัน อิหยังน้อนี่ สมัยนั้น เขากินเกลี้ยงหมดว่าแต่หมดแล้วยังยังอยู่
ยังแม่
ให้มึงซื้อยามาใส่ผักให้กูนั่นนะ
เอาเจ้าบ่เห็นบอกข่อยซื้อมาแล้วแหม่อยู่แค่น่ะ
เอ้ากูคือจั่งบ่เห็นแหม
คือสิบ่เห็น
โอ๊ยมันอยู่หม้องใด
อยู่แค่นั่นตัว
ว่าไปเรื่อยๆกูบ่เห็นมีเลย ใส่หยังก็บ่ดำบ่แดงดอกหมูสูนั่น
บ่แดงจังใดก็ซื้อมาไว้ให้แล้วน่ะเด้บ่เห็นต
โอ้ ยบ่แล้วบ่เห็นมีหยังได้ล่ะอยู่หั่นน่ะนะ
ิ มาสร้างว่าแท้เนาะบาดนี้เนาะ
กูว่าสิเอามาใส่ให้มันงามนี่แหม่นี่ให้มันงามกว่านี้แหน่จักหน่อย
บ่เห็นอีหลีบ่
เอาบ่เห็น
เดี๋ยวสิไปเอามาให้เด้อสนะเด้อ
โอ้มันอยู่หม้องใดกูเลี้ยวหาอยู่ใดล่ะ
ก็วางไว้อยู่แค่นั่นล่ะเบิ่งข่อยสิไปเอามาให้
โอ้ ไปเอามาเบิ่งมันเป็นจั่งใดยี่ห้อหยัง
เอา
เอา
ยาเร่งฮาก
อันก็เว้าไปทั่วเด้อีอันนี้
เอาใจให้ข่อยไปซื้อหยังสนะ
ก็ยาเร่งฮาก
กะฮากติล่ะนี่ บ่าวเหย้ากินกะฮาก อีนางมันกินกับผัวมันกะฮาก
มันเป็นแม่นอยู่บ่มันเกี่ยวกันอยู่บ่กับจั่งซี้นี่แหมจะมาเว้าไปเรื่อยๆเอาแท้ได้ได้อีอันนี้
เอ้าไผกินกะฮากบ่เชื่อติบ่เชื่อเจ้ากินเบิ่งเจ้ากะฮากคือกัน
โอ้ ย
เอานี่
จักมันแม่นอยู่หรือบ่เด้อบาดนี้ให้ใส่อันหนึ่งก็เอามาอันหนึ่งจังแม่นได้ลูกนี่ก็เดิน่
แม นลองกินเบิ่งเล่งอีหลีฮากน่ะ
โอ้ บัดว่าไปอีก โอ้ยกูนั่นบ่ได้ให้มาเล่งหากคน กูสิเอามาเล่งหากผักกูนี่แหม
จักแล้ว
โอ้ใส่อีหยังก็จะแม่นบ่ดำบ่แดงมันสิมาเล่งจั่งใดหากผักนี่แหมแบบนี้บ่ได้หากคนเด้นี่ สิเอามาเล่งหากผักนี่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  เฮ้ยบ่เป็นจะเสียแตกแฮงเนาะเอาหนีเด้อเอาหนี หลาย ให้ไปซื้อยาเล่งหาก ผัก โลสิเอามาเล่ง หากกูนี่บ่